HotItem คลิปนี้เรามี Guitar ที่ทุกคนรอคอยจาก Paul Reed Smith มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน นั่นก็คือ PRS SE Silver Sky ตั้งแต่ที่ Paul Reed Smith จับมือร่วมกับจอห์นเมเยอร์ออก signature Guitar ในชื่อของ Silver Sky ตั้งแต่ปี 2018 ชื่อของ PRS Silver Sky ก็ลอยลำติดลมบนในทันที ด้วยชื่อเสียงและฝีมือของจอห์นเมเยอร์ทำให้ PRS รุ่นนี้เป็น Guitar ที่ใครก็อยากได้ เมื่อบวกกับคุณภาพของงานที่เจ้าตัวการันตี และร่วมออกแบบเสนอไอเดียในทุกรายละเอียด ยิ่งเป็นการสร้างความน่าสนใจให้กับ Guitar รุ่นนี้มากขึ้นอีกเท่าตัว นี่เป็น Guitar ระดับมืออาชีพ ที่ให้คุณภาพของโทนเสียงแบบเต็มเปี่ยม พร้อมสัมผัสการเล่นที่ยอดเยี่ยม บนการออกแบบด้วยสีสันที่โดดเด่น ครบทุกมิติที่ Guitar ตัวหนึ่งควรจะมีทำให้แฟนๆหลายคนต่างก็ตั้งตารอคอย Guitar รุ่นนี้ในแบบ SE และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยกับการมาถึงของ PRS SE Silver Sky Tone for All คุณภาพเสียงที่ทุกคนสัมผัสได้ เป็นคำกล่าวที่เหมาะสมกับ PRS SE Silver Sky ในรุ่นของปี 2022 ก็ยังรักษาคุณภาพในแบบที่รุ่น USA ทำได้อย่างครบถ้วน โทนเสียงและ feeling ที่เป็นมิตรกับผู้เล่นในทุกสไตล์ ดีไซน์ที่คุ้นเคย ความโดดเด่นของสีสันที่มาใหม่แบบไม่ซ้ำใคร นี่คือ Guitar ที่ได้รับการคาดหมายว่าจะปังและหายากที่สุดของปีนี้ การันตีโดย Andertons Music ร้านขาย Guitar ชื่อดังของอเมริกา สำหรับสเปคของ PRS SE Silver Sky ประกอบด้วย body เป็นไม้ poplar ต่อคอสไตล์ bolt-on คอเป็น maple fingerboard rosewood inlay รูปนกลิขสิทธิ์แท้ของ PRS เท่านั้น มี 22 fret ความยาวสเกล 25.5 shape คอยังคงเป็นดีไซน์แบบ 635 JM เหมือนรุ่นใหญ่ Radius 8.5 ที่น่าจะเหมาะกับมือคนไทย ให้ความรู้สึกและสัมผัสที่คุ้นเคย โทนเสียงที่ยังรักษาเอกลักษณ์เอาไว้อย่างครบถ้วน ด้วยพิกอัพ 635 JMS ที่ให้ทั้งความคม ชัดและล้นเหลือครบถ้วนในทุกมิติของเสียง ไม่ว่าจะเล่น rhythm หรือโซโล่ มาพร้อมกับคันโยกแบบ 2 เสา Two Point Steel Tremolo Nut เป็นแบบ synthetic bone ลูกบิดดีไซน์วินเทจ หัว Guitar แบบ Invert Headstock ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในรุ่นของ Silver Sky รวมถึงตำแหน่งของ PRS Double Acting Truss Rod ที่สะดวกในการปรับแต่ง เพราะสามารถปรับตรงหน้า Headstock ได้เลย สำหรับสาย Guitar ใช้ชุดเบอร์ 10 46 ของ PRS Classic ซึ่งมาพร้อม gig bag ลิขสิทธิ์แท้จาก PRS Guitar เท่านั้น และมีสีให้เลือกถึง 4 แบบ Stone Blue Dragon Fruit Moon White Evergreen ในราคา 29,400 บาท จากปกติ 42,000 บาท PRS SE Silver Sky ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของจอห์นเมเยอร์ หรือเป็นมือ Guitar ระดับมืออาชีพ Guitar รุ่นนี้เป็น Guitar ที่ไม่สมควรพลาดด้วยประการทั้งปวง สามารถติดต่อทดลองคุณภาพเสียงได้ที่ Music Collection ทุกสาขาสำหรับครั้งหน้า เราจะมีของเด็ดของดีอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันได้กับรายการ HotItem by The Guitar Mag